เนี่ย เนี่ยกระทิงจุดเฉยครับ มาแล้วมาแล้วตัวตัวไหนตัวตัวไหน เนาะกระทิงจุดครับ มาโดนนะครับ เดี๋ยวยังอยู่แสดงว่าป่าลาด โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะปามาจอมเบสแฮมนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมครับผมจะใจเหยื่อเป็นเหยื่อไส้เดือนแล้วก็เกลียวทั้งตัวครับ แต่ว่าจะเกลียวส่วนหัวนะครับนี่เหยื่อจะเป็นอี หัวมันจะเหยื่อตะขอจะโผล่จะอีนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ทำมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาก่อนแต่ตะกี้ดึงอยู่นะครับ แต่ว่าบัตติดครับ มีตัวอยู่ครับใต้ที่หน้ารุ่นอยู่ แบบนี้นี่เซ็ตแล้วครับปลาลาดแน่นอนฮะจี ติดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันมาเร็วๆเลยครับเนี่ย เออแต่มันเป๋อยู่แหมมาละปลาอย่างนี้ เอ้า โอ้โห นึกว่าปลาลาดครับ เป็นปลากลางน้อยนะครับ แสดงว่าไอตัวที่ดึงตะกี้กับปลากลางน้อยครับนี่ ตัวนี้ปลาเอานะครับ ไป อ่ะติดครับ ปลาลาครับ ถ้าจะอี นั่น โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับ เฮ้ยหัวใจกระทิงจุดนะครับโอ้เรือมา เสียงดังซะด้วย เอาเอาเอา เอาติดอยู่ครับติดอยู่ เอ้าสองตัวติดเลย เดี๋ยวดิตัวที่สองของเขา มากระทิงจุดนะครับ ตัวแรกยังเหมือนตอนท่านเลยโอเคสองตัวติดกันเลยครับ เรือมาพอดีเลย โอเคครับสองตัวครับจากที่ง่ายหมายมาหลายตีแล้วครับ อยู่นะ นี่ขาดแล้ว แสดงว่าเป็นปลากระทิงน้อยแน่ โอ้โห โอ้ย โดนครับ อยู่อยู่อยู่ ผมคิดว่าจะโดนป่าครับ รู้สึกเหมือนมันสั่นเบาๆครับตะกี้ เนี่ย เนี่ยกระทิงจุดเฉยครับ หันสั่นเบาๆครับ นี่ ถ้าผมก็ลองก้าวว่าจะเก็บเบ็ดเปลี่ยนอยู่ครับ โดนกระทิงจุดครับ โอ้สองตัวแล้วครับกระทิงจุด แล้วก็โดนกระทิงทำร้ายตัวหนึ่ง เก็บก่อนครับ เก็บก่อน แม่นป่าวะนี่ครับ เอ้าแม่นแต่ครับ แม่นบ่แม่นวะ โอ้แม่นป่าแต่ครับ ป่ามันกินทั้งเพครับ นี่ โอ้ตัวนี้มันใจกระทิงจุดครับ ตัวนี้กระทิงแหมยางหนึ่งครับเรือมาแหมะ นี่ โอ้มันบัดดึงครับ เรือมาเสียงมันจะดังอ่ะ นี่ไอ้ตัว นี่ ปลาลาดแน่นอนครับปลาจะอี เอ้าปลาใจ ปลาไข่อองครับ อ้าววันนี้รถปลาไข่อองแต่หัววันเลย นึกว่ารถปลาลาดครับตัวนี้อืม อืมไอพวกนี้ชอบคบเหยื่อพุดนะครับไอพวกนี้ นี่ ปลาไข่อองครับตัวนี้ โอเคเก็บก่อน อ๋อติดอยู่ครับติดอยู่ นู่นติดกันแล้วเข้า มาแล้วมาแล้วตัวตัวไหนตัวตัวไหน เนาะกระทิงจุดครับ โอ้ นึงตัวครับ มินหรือเปล่าเนี่ย โอเค กระทิงจุดแถมหนึ่งตัวนะครับโอ้โหหมายนี้ยังแจม ได้ปลากระทิงจุดสามตัวนะครับปลาแถมสองตัว แล้วก็ไข่อ่องหนึ่งตัวครับเก็บไป เดี๋ยวกินข้าวอยู่แล้วครับ โอ้โห อ๋อนี่ นึกว่าโดนอะไรนึกว่าโดนปลาอ้าวใช่เหรอ โดนครับโดน อ้าวโดนยังอยู่ไหมเนี่ย อ๋อยังอยู่อยู่ครับยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่มาแล้วปลาลาเทมแล้วครับ โอ้ กระทิงจุดตัวนี้ตัวน้อยขนาดเลยกระทิงจุดตัวนี้ แต่ยังดีครับที่ยังเป็นกระทิงจุดอยู่ครับ <laughs> น่าจะปลอดคล่องกะ มันตอดเบาขนาดนะครับตัวนี้ มันเบาจนมาคิดว่า เอ้าติดอยู่ครับ เอ้าติดครับติด มันมันตอดเบามากเลยอะเดี๋ยวมันตัวน้อย เอ้ากับมันน้อย กระทิงจุดแถมหนึ่งตัวครับ โอ้โหตอดยังเบาอ่ะ โคตรเบาอะครับ โอเคแสดงว่าไอ้มุ้งเนี่ยโดนกระทิงจุดเยอะครับแต่ว่าตัวน้อยครับ ตอดเบาขนาดเลยผมนึกว่ามันแบบติดแล้วครับเนี่ย ยังเบาอ่ะ โอ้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 ตัวนี้ไงครับ เอ้าหลุด โอ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ ตกลงไงหรือหรือเป็นไง ไม่เหมือน ปลาครับปลาติดอยู่นะแต่กำลังนึกว่าไงครับ โอ้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ โอ้ย ช่วงนี้กินไม่ดีแล้วครับ โอเคครับเห็นหนึ่งตัวครับไส้กำลังงามครับ โอ้แจมแจมครับนึกว่าไงกำลังนึกว่ามันนักครับหมูมันนักพ่ออย่าง เดี๋ยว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 โอ้ยังแจมครับดู โอ้โห ติดแน่ๆครับจะอี ก็ นี่ที่ครับติดติด อุ้ยอุ้ย แม่นปลากระทิงวะนี่ แม่นปลาลาดวะนี่ โอ้แม่นครับตัวงามๆเลยครับว้าว ได้เรื่อยๆครับกระทิงจุดอือหือวันนี้แจมมาจางกับเราที่แล้วเลยครับ ติดขอบปากหน่อยเดียว <laughs> เกือบรุด อ่า โอ้ย ปลาอย่างวะ นั่นมาแล้วครับ เอาจนได้ครับ แอมหนึ่งตัวครับโอ้กระทิงจุดล้วนๆเอ้ยจะบอกว่าล้วนๆไว้ส่วนใหญ่จะได้กระทิงจุดนะครับนี่ สองหลังนี้ดับปิ้งครับตอนนี้ โอ้ดูแล้วครับ อืมแม่นเต้ครับ อัน โอ้โห อีกหนึ่งตัวครับสองตัวติดกันเลยครับกันนี้ แสดงว่าหอมนี่มีหลายตัวครับ ไม่ได้มีตัวเดียวครับ โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ ติดติด เออรุด โอ้ยังจะรุดอยู่นะครับอืม อ๋อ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  นี่แต่ อุ้ยกันไม่อยู่กันไม่อยู่ กันไม่อยู่อยู่ใช่ไหม อยู่ครับอยู่ แหม <laughs> ตรงนี้ก็มีตัวนะครับ เอ้ยเกียร์สองคันติดกันเลย นี่ครับ ง่ายไหมครับง่ายไหม โอ้ยังหมานอยู่ครับยังหมานอยู่ อืม มาถึงนี้เลยครับ
โอ้ได้จะหลายแล้วเนาะนี่
ครับผม
เป็นรู้แล้ว
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ป่ามาประมาณเต้าอี้นะครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับถึงตัวจะบ่ค่อยใหญ่แต่มันก็ตัวกับบ่ค่อยน้อยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ นี่พอป่าชัด ป่าเก็บตัวนี้นี่ผมจะปล่อยนะครับมันเอาไปเนี่ยกินมันบ่เหมือนเปิ้นครับ โอเคไปเมื่อ ไปละ โอเคครับนี่ปลาทั้งหมดวันนี้ ปลากระทิงจุดนี้จริงๆมันตัวใหญ่กว่านี้นักเลยนะครับ แต่ว่ามัน โอ้โหทำไมว่าช่วงนี้นี่คือถึงได้แต่ตัวน้อยๆครับ แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีแต่ๆละ มาขอ ได้สัก ห้าหกขีดได้